บ่ไล่กันในห้องสิได้ดอกเสียดายคน มันไปหินกินนมกินน้ำนมมัน บ้านแม่ใหญ่กับทิมแม่ใหญ่ไปกลับมากับหาเขาให้กิน ตอนสวยแล้วมันบ่กวนมันเป็นคน บายกับช่วงเช้า ก็คอยอยู่น้ำยาตัว
เนี่ยไปถ่ายอันนี้ก่อนก็ได้เวลานั้นถึงโอนใส่ให้
ตอนเรียน ของหาย่างเลยแหละ เอาเอาเขานี่ก็อาบน้ำมัน ให้ย่ำมาแรก
สวัสดีครับประภาสมะพร้าวบอนไซครับ
อยู่น้ำพวกหนูนั่นแหละ
มื้อนี้มา เก็บข้าว ข้าวเช้านาเด้อมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเที่ยวเบิ่งนำ
ก็อยู่ข้างนอกแหละยาก็อยู่น้ำหนูนั่นแหละ
เอ่อ
เออที่หนูติดถนนบ้านติดถนน เออ
นี่ครับ
พวกหนูน่ะมียาเบิ่งยา
บรรยากาศ กำลังเก็บตวงข้าวใส่ถุงใส่ถุงใส่
แต่ก่อนมันเป็นบ้านใหม่อยู่หลัง
ถุงใส่ไทยกันอยู่
รถมาอยู่
สองโล
มันจะอยู่กับ
อืม
แต่ว่าลูกสาวมันก็เยอะแยะมัน
ถังละสิบโล
ไก่ข้ายังว่าลูกกับลูกไผ่อะแต่ว่าลูกไผ่คัก
สอบละ สามสิบโลครับ
สอบละสามถังนี่คือมัน
เติบอยู่ว่าสั่นลูกสาวมันก็ได้มันก็
โกงกันบ่ได้ สิโสเบิดปีก็สร้างนับกระสอบ
ไอ้แม่อยู่นำ
สอบละสามสิบโล
แต่อยู่แต่พัดหนูมาก
ในนามของ
เล่าตลอด
ประภาส
ว่ายาก็ว่าเอาตัวได้
มะพร้าวบอนไส้คือเก่าครับ
เอาอาบน้ำได้เดี๋ยวนี้ก็ใส่เป็นเพิ่นให้จักคืน
เอ่อนี่เด้อครับนี่นี่จะนี่เจะของหน้านี่ <laughs> ยิ้มเปื่อยเปื่อยเจ้าของหน้า <laughs> เออ เพื่อนเอาของมาถ่ายให้กันใจดีใจดีเดี๋ยวเอาปลาร้ามาฝากพร้อมเลย
เอาตักออกแค่สิบถ้วยเลย
เออ
รถแข่งบ่น่ะ รถอีแตนโอ้สมพ่อแล้ว
นั่นนั่น โอ้มีมันมีน้ำกินบ่ลูก บอนอันหน้ารถน้ำมาไว้อายแน่ลูก
พอดีไอ้ ฝนฟ้ามันตก
เอามาใส่อีกเพื่อ
อยู่ท้องไร่ท้องนาตากบ่ได้ก็เลยถือโอกาสมาตากอยู่เดินวัดครับ
ยังไม่เอากันนะ
เป็นเอื้อเฟื้อสถานที่ครับ วัดบ้านสัจจานครับ นี่ครับไอ้ คนมาให้กำลังใจเก็บเข่าครับนี่ครับ เออให้กำลังใจนั่งอยู่นี่ <laughs> ทึ่งนั่งทึ่งย่างทึ่งยืนอยู่นี่อยู่ครบเบิดเลย <laughs> อืม ไหนยิ้มหน่อยเด้อยิ้มหน่อยดิเยี่ยมด้วยเยี่ยม เยี่ยมดิเยี่ยมดิ
เยี่ยมเยี่ยมเหมือนพี่ปานิน
เยี่ยมดิ อ่ะเยี่ยมอีกเยี่ยมอีกแน่
สู้ๆให้ไหมสู้
สู้ๆทำไง
เออ นี่ครับผมปีหนึ่งเทื่อหนึ่งมาเก็บน้ำเพิ่นเป็นค่าเซาหน้าครับ เขาปีนี้ปกติไปเก็บอยู่ไฮอยู่หน้าเพิ่นหมดละแต่ว่าปีนี้มา เก็บอยู่เดินวัดเพราะว่าฝนฟ้ามันตกหลายตากเขาตากน้ำบ่ได้ ก็เลยมาขอพื้นที่วัดตากเพิ่นมาขอพื้นที่วัดตากเพิ่นก็เลยมาให้เก็บอยู่วัดเลยนะ เอา พามาเที่ยวเบิ่งน้ำกัน มีอิหยังก็มาอัปเดตให้กันเบิ่งครับ อืม
กระสอบนะก็ถือว่ากระสอบนั่น เออ ว่าอีกละ
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพามาเบิ่งเก็บข้าวคาสนาครับ ฝากไว้ในอ้อมอกกำลังใจเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ ช่องประภาสมะพร้าวบอนไซ ครับ สวัสดีครับ อ่ากำลังเทอยู่อยู่ครับ
กูเห็นเที่ยวจะไปปิด
อืม
อันนี้เอาเรือเรือไปเป็น
เที่ยวไปเทิร์นได้เอาใส่
ครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ